ผมไม่อยากจะให้พี่ฟ้าได้ไปเจอเดียสักทีอ่ะ พี่ฟ้าจะได้รู้ว่าเดียเนี่ยเขาน่ารักขนาดไหน
แต่พี่ก็อยากจะเตือนนัดนะว่าดูให้ดีๆ ยิ่งผู้หญิงคนไหนที่เขาสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างอ่ะยิ่งต้องระวัง
จริงเหรอ นี่แปลว่ามันเล่นกับแกจริงเหรอ
แน่นอนสิแม่ แม่ก็รู้ว่าลูกสาวแม่สวยขนาดไหน อ่อยใครไม่มีทางพลาดอยู่แล้ว โอ๊ย โอ๊ยเหนื่อย
เหนื่อยอะไรนักหนาล่ะลูก
โอ๊ยเหนื่อยแบบมาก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 เลยอ่ะแม่ ต้องนั่งเรียบร้อยหลังตรงคอเกร็งตัวเกร็งไปหมดเลยอ่ะทำไมจะหาผัวรวยทั้งทีอ่ะมันต้องยุ่งยากขนาดนี้ด้วยอ่ะแม่
เอ้า แกอยากสบายไหมล่ะ ถ้าแกอยากสบายอะนะ แกก็ไม่ต้องบ่น ต้องอดทน เพราะถ้าคุณนัดนะ เขาหลงรักแกเมื่อไหร่เนี่ย เขาก็จะขอแกแต่งงาน แล้วแกก็จะสบายไปทั้งชาติรวมถึงแม่ด้วย
หนูรู้น่ะว่าควรต้องทำตัวยังไงอ่ะ หนูจะไม่มีวันปล่อยให้คุณนัทหลุดมือเด็ดขาด
ดีมากลูก
พี่ฟ้า
หน้าตาสดชื่นจังเลยนะน้องพี่
จริงๆนะพี่ฟ้า ผมไม่อยากจะให้พี่ฟ้าได้ไปเจอเดียสักทีอ่ะ พี่ฟ้าจะได้รู้ว่าเดียเนี่ยเขาน่ารักขนาดไหน หน้าก็สวย แต่งตัวก็ดี กิริยามารยาทก็ดี ทำงานบริษัทใหญ่โต นี่พี่ฟ้า ผมมาลองพาเดียไปโรงแรมหรูระดับ5ดาว ไปกินร้านอาหารหรูๆเดียเขาไม่เคอะเขินเลยนะพี่ แบบนี้เนี่ยพาเข้าสังคมได้สบายเลย
แต่พี่ก็อยากจะเตือนนัดนะว่าดูให้ดีๆ ยิ่งผู้หญิงคนไหนที่เขาสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างอ่ะยิ่งต้องระวัง
นี่พี่ฟ้า พี่บ่นเป็นป้าแก่ไปจนได้ พี่อายุมากกว่าผมแค่ปีเดียวนะ นี่ผมคิดว่าพี่เนี่ยเป็นแม่ผมแล้วเนี่ย
ก็นัทเป็นคนมองโลกในแง่ดีนี่ พี่กลัวว่าจะโดนผู้หญิงหลอก นัทไม่รู้หรอกนะว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยคิดจะจับคนรวยเพื่อเป็นทางลัดกันทั้งนั้น
ผมมาเชื่อใจเดีย และเดียก็ไม่เป็นแบบที่พี่ฟ้าพูดแน่นอน
แน่ใจแล้วเหรอที่พูดแบบเนี้ย
แน่ใจ แน่ใจมากๆด้วย ผมไม่คุยกับพี่แล้ว เข้าบ้านดีกว่า
ดื้อเหมือนใครเนี่ย
ไอ้นนท์ นี่นนท์เพื่อนผมครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ยินดีให้รู้จักเช่นกันครับ เลื่อนเก้าอี้ให้คนเดียวเขานั่งสิให้ผู้หญิงเขายืนนานๆอ่ะขาแข็งนะเว้ย
ลืมเลยว่ะ เชิญครับ
ขอบคุณนะคะ
เดีย นี่ไอ้นนท์นี่เป็นเพื่อนสนิทผมเลยนะเป็นเจ้าของโครงการอสังหารวยกว่าผมเยอะเลยอะ
พูดเกินไปแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณเดียอยากมองหาเรือนหอเมื่อไหร่บอกผมเลยนะครับ ผมจะเลือกโครงการที่ดีแล้วก็สวยที่สุดให้เลยครับ
ค่ะ
เออ พอดีที่บริษัทโทรมาว่ะงั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะเดีย
<coughs> คุณนนท์คะ พอดีว่าก่อนที่เดียจะแต่งงานเนี่ย เดียอยากจะซื้อบ้านให้คุณแม่ก่อนนะคะ คุณนนท์พอจะเป็นที่ปรึกษาให้เดียหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ ยินดีอย่างยิ่งเลยครับ มีลูกค้าสาวสวยขนาดนี้ผมบริการสุดใจเลยครับ
แม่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 
อะไร
หนูมีเป้าหมายใหม่แล้วนะแม่
เป้าหมายอะไรของแก คนกำลังฝันเห็นเลขสวยๆเลย
ก็ผู้ชายไงแม่ คนนี้นะทั้งหล่อทั้งรวยกับคุณนัทเป็นร้อยเท่า เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะแม่
ใครวะแล้วแกไปรู้จักเขาได้ไง
เขาเป็นเพื่อนของคุณนัทอะ
เฮ้ยนางเดียนี่แกอย่างโง่นะเขาเป็นเพื่อนกันเขาต้องไว้ใจกันเรื่องของแกเนี่ยถึงหูคุณนัทแน่
ไม่หรอกแม่เพราะว่าหนูอะเช็คมาเรียบร้อยแล้ว งั้น เดียขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยได้ไหมคะ เผื่อว่าเราจะไปดูบ้านด้วยกัน
ได้สิครับ ดีไม่ดี ถ้าเราตกลงกันได้ ผมอาจจะ ให้คอนโดสวยๆคุณเดียอยู่ฟรีๆเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอนี่แปลว่ามันเล่นกับแกจริงเหรอ
แน่นอนสิแม่ แม่ก็รู้ว่าลูกสาวแม่สวยขนาดไหนอ่อยใครไม่มีทางพลาดอยู่แล้ว คุณนนท์เขาจะพาหนูไปดูคอนโดแล้วนะแม่
จริงเหรอ ไหวยิ่งกว่า 5G ซะอีกนะเนี่ย
แม่เตรียมตัวย้ายบ้านไปอยู่คอนโดได้เลยหนูอยากได้คอนโดใจกลางเมืองจะได้เหมาะสมกับว่าที่ภรรยาเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ซะหน่อย
โอ้ย ลูกสาวแม่เนี่ยนะทั้งสวยแถมยังฉลาดอีกด้วย <laughs> น่ารักที่สุดเอ้ยเก่งมากเก่งมาก
คอนโดที่ผมพาคุณไปดูวันนี้ ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอไปหยิบไวน์ในห้องไวน์ก่อนแล้วกันนะครับ คุณเดียครับ
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า ผมเป็นเพื่อนกับนัท ผมไม่มีทางที่จะหักหลังเพื่อนของผมแน่นอน นัทเขามาขอให้ผมช่วย ผมก็เลยช่วยด้วยความเต็มใจ
พี่ฟ้าเขาเตือนเรื่องเดีย ฉันก็เลยอยากจะลองใจเดีย ถ้าเดียเขาสอบผ่านเนี่ย ฉันจะได้ไปคุยพี่ฟ้าให้เต็มที่อะ
เอาไงก็เอากัน ฉันน่ะช่วยเต็มที่อยู่แล้วเพื่อแฟนของฉัน อ่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณยังไม่รู้ ผมเป็นแฟนกับคุณฟ้า ซึ่งคุณฟ้าก็เป็นพี่สาวแท้ๆของนัท
คิดจะมาหลอกน้องชายของฉันอ่ะมันไม่ง่ายหรอกนะ คนรวยสมัยนี้เขาไม่ได้โง่คิดจะจับคนรวยเธอเองก็ต้องมีดีก่อน แต่เท่าที่ฉันดูเนี่ยเธอไม่มีอะไรดีเลยนอกจากความสวย ที่สมัยนี้ใครๆเขาก็สวยกันได้ แต่สวยที่มันมาจากภายในอ่ะมันหายากนะ แล้วเธอเองก็ไม่มีเลยสักนิดเดียว
เชิญคุณกลับไปได้ละ ลาก่อน แล้วเราก็คงไม่ได้เจอกันอีก ขอบใจมากนะเว้ยนนท์ ที่คอยช่วยฉัน ผมต้องขอโทษพี่ด้วยนะครับ ที่ผมไม่เชื่อพี่แต่ทีแรก
ผู้ชายรวย ไม่ได้มองใครหรือคว้าใครมาเป็นภรรยาพร่ำเพรื่อ ขนาดผู้หญิงยังเลือกผู้ชาย ผู้ชายเขาก็ต้องเลือกผู้หญิงเหมือนกัน
นนท์ นี่ เอาวะ
ตึงไปมืออะ
<laughs> ลูกนิมิตนะ
ขา
<laughs> ลูกนิมิตนะ
แล้วฟ้าเขาก็เป็นพี่สาวแท้ๆของนัท
ขา
ยาวปื๊ดเลยของเราอ่ะ
อ๋อ ไอเข้า flashback ยังคะ
เข้ามาก็ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว